รถจะดีจะไม่ดีหรือจะแรงไม่แรงมันก็จะอยู่ที่เครื่องยนต์นี่แหละครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเบนซินนะครับสี่สูบแถวเรียง มาด้วยแรงม้ามหาศาล หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าเลย ผมบอกว่าตัวนี้ทันใจแน่นอนและแรงบิดมหาศาลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาจะพาเพื่อนๆนะครับมาทำความรู้จักกับเจ้า เอ็ม จี ห้า นะครับ Beyond ซึ่งตอนนี้ผมบอกว่าเป็นรุ่นที่ได้รับการตอบรับจากตลาดค่อนข้างมากเลยทีเดียวหนึ่งนะครับเขาเป็นรถที่มีความสปอร์ตและ รูปทรงเขาบอกเลยว่าเป็นรูปทรงที่ล้ำสมัยมากๆนะครับและวันนี้นะครับหนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาจะพาเพื่อนๆนะครับมาดูรุ่นเริ่มต้นของเขาเลยซึ่งเป็นตัวเจนใหม่ก็คือ เอ็ม วาย ยี่สิบสอง นะครับ มีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะเลยนะครับคือเอาง่ายๆว่าเราซื้อในราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กลางๆเนี่ยผมว่าในราคานี้ก็ ผมบอกเลยน่าใช้มากๆนะครับหนึ่งเราไม่ต้องไปลุ้นเลยขึ้นเขาลงเขามันจะขึ้นไหวลงไหวไหมอันนี้คันนี้รุ่นนี้ไม่ต้องแล้วนะครับเพราะว่าเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า ซึ่งมีแรงบิดแรงม้ามหาศาลพอที่จะเอาง่ายไปไหนที่ไหนในประเทศไทยไม่ต้องลุ้นนะนะครับเดี๋ยวมีจุดไหนบ้างที่มีการเปลี่ยนแปลงไปและมีจุดไหนบ้างที่มีการเสริมและเติมขึ้นมาจากราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเนี่ยมันมีอะไรดีๆขึ้นมาอีกเยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ครับ ผมพาเพื่อนๆมาแนะนำตัวทรงด้านหน้าเลยก็คือจะเป็นไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ให้ความคมชัดมากเวลาวิ่งกลางคืนอันนั้นคือในจุดเด่นของเขาแล้วยังไม่พอครับยังยังเป็นไฟ auto light คือเอาง่ายๆว่าแค่เริ่มต้นเราก็ได้ไฟหน้าออโต้แล้วนี่เจ๋งมากเราปรับที่ก้านนะครับที่ก้านตัวปรับไฟนะครับปรับไปที่ตำแหน่งออโต้นะครับมันก็จะสามารถที่จะอ่านค่าคำนวณความเข้มของแสงเราเข้าอุโมงค์เข้าใต้อาคารที่มืดๆมันก็จะเปิดปิดให้เราอัตโนมัติอันนี้คือมาแล้วตัว สี่ ก็ได้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว ไฟหรี่นะครับไฟเลี้ยวอย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับอันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าไฟหน้าของเขาบอกเลยว่าเป็นไฟหน้าที่คมเฉี่ยวมากๆนะครับและที่สำคัญครับมากับชุดนี่เลยครับ กันชนใหม่สวยมากเป็นดิจิตอล Burning Grille ก็คือตัว เจ้าหน้ากระจังนั่นเองนะครับซึ่งมีหน้ากระจังขนาดใหญ่ และที่สำคัญมากับโลโก้นะครับเพื่อน มากับคำว่าโลโก้ MG ตัวใหญ่ ๆ และมากับตัวหกตัว กรอบแปดเหลี่ยม ซึ่งแสดงถึงความแข็งแรงและความมั่นคงของแบรนด์ MG นั่นเอง อันนี้เสริมโหงวเฮ้งได้ด้วยนี่นะครับ อันนี้เขาคิดถึงขนาดนั้นนะครับ เพื่อนๆครับไม่ว่าจะเป็นตัวไฟหน้าครับ มันแตกต่างจากตัวท็อปกับรองท็อปก็แค่ว่ามันไม่มีไฟ daytime running light หรือไฟส่องแสงสว่างตอนกลางวันแค่นั้นเองเพื่อนๆมันได้โปรเจคเตอร์ แอล อี ดี มาแล้วนี่นะครับ โดยทั่วๆไปแล้วเนี่ยตัวเริ่มต้นจะเป็นไฮโดรเจนดอกธรรมดา โคมธรรมดาใสๆใช่ไหมฮะ แต่รุ่นนี้เขาให้มาเลยนะครับ ที่สำคัญครับพี่ๆน้องๆครับเพื่อนๆ เราได้เป็นล้อแม็กอลลอยมาแล้ว นี่เป็นขอบ สิบหก ครับ สองศูนย์ห้าห้า อาร์ สิบหก เป็นอลลอยแท้ๆ เป็นแม็กก้านสวยๆ เป็นโลมดำแบบนี้มาสวยมากคุ้มค่าจริงๆ ไม่ต้องไปเพิ่มตังค์ซื้อ นี่ เดี๋ยวผมจะพานะครับไปดูหัวใจเขาว่ามันมีอะไรเด็ดอยู่ในตัวเนี้ยมันดีขนาดไหนไปดูครับ และแน่นอนครับเพื่อนๆครับรถจะดีจะไม่ดีหรือจะแรงไม่แรงมันก็จะอยู่ที่เครื่องยนต์นี่แหละครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีเบนซินนะครับสี่สูบแถวเรียง มาด้วยแรงม้ามหาศาล หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้าเลย ผมบอกว่าตัวนี้ทันใจแน่นอนและแรงบิดมหาศาลครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนั่นเอง ผมบอกได้เลยว่ารถคันนี้เสริมพลังมาด้วยกับตัว เกียร์ ซี วี ที แปด สปีดพร้อมโหมดสปอร์ตให้ด้วยทุกท่าน เพื่อนๆครับ เวลาเราใช้เกียร์ตัวนี้ผมบอกว่าเนื่องจากมันเป็นรถที่มีสมรรถนะค่อนข้างสูงนะครับ รถคันนี้ใช้ต่างจังหวัดในเมืองยิ่งต่างจังหวัดตอบสนองอัตราเร่งได้ดีสุดๆ สังเกตได้จากยอดขายณเวลานี้ก็แล้วกันนะเพื่อนๆนะ อันนี้คือมาย้ำให้นิดนึงว่าหัวใจเขาเนี่ยเป็น รถที่มีหัวใจโตเป็นเครื่อง ใหญ่นะครับ ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยซีซีขุมพลังก็อย่างที่บอกครับ หนึ่งร้อยสิบสี่ แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ไม่ธรรมดาสำหรับรถ segment นี้นะครับเพื่อนๆ อันนี้คือผมจะมาบอกให้เพื่อนๆว่าเอ๊ะ การดูแลรักษาของเขาหรือว่าอายุการใช้งานของเขาผมบอกเลยว่ามันก็เหมือนรถทั่วๆไป อย่าลืมนะว่ามันคือรถยุโรปนั่นเอง ก็เพื่อนๆดูเอาเลยว่าในลักษณะของการดูแลรักษาเครื่องยนต์นะครับ ก็เข้าตามระยะตามเกณฑ์ก็คือ หมื่น กิโลก็เข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เขา ในระยะ ห้า ปีแรกเราก็ฟรีค่าแรงให้อีก เพื่อนๆไม่ต้องมาเสียตังค่าแรงจากการไป maintenance ที่ศูนย์บริการอีก เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท ก็ประหยัดได้อีกนะครับ อันนี้เขาเคลมอยู่ที่ Eco Stick นะครับ ในเรื่องของการประหยัดน้ำมันก็คืออยู่ที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ลิตรกิโลต่อลิตร หนึ่งร้อย กิโลอ่ะนะครับ ก็ ผมว่ามันเป็นอัตรากินน้ำมันที่เบียดเบียดกับ Eco Car แล้วนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับของแต่ละคนจะไม่เหมือนกัน บางท่านอาจจะขับแล้วได้ สิบสี่ สิบห้า เองอ่ะอันนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราอ่ะไปเข็นเขาไหมอ่าเกียร์ ซี วี ที ไม่ใช่เกียร์สเต็ปเกียร์เป็นฟันเฟืองเหมือนสมัยก่อนนะครับ เราก็ต้องทำความเข้าใจกับเขานะครับผมเราก็จะได้ ตามความที่เขาไปทดสอบทดลองมาแล้วนะครับเพื่อนๆก็ในส่วนเรื่องของหัวใจของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆมีข้อสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับอันนี้คือผมมาแนะนำเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัว เครื่องยนต์ของเจ้า เอ็ม จี ห้า รุ่น C นะครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูส่วนอื่นๆนะครับรอบคันว่ามีอะไรน่าดูไปดูครับเพื่อนๆครับในส่วนของด้านท้ายรถนะครับผมก็บอกได้เลยว่าเป็นรถที่มีเขาเรียกว่าตูดสวยหรือท้ายสวยนั่นเองโอเคในเรื่องของตัวโคมท้ายเป็นหลอด แอล อี ดี แนวกรงเล็บเสือดาวนี่เป็นไงฮะมันจะเป็นสามแถวนะครับเวลาค่ำคืนมองไกลๆนี่สวยงามมากสำหรับตัว ไฟ ท้ายของ ตัว เอ็ม จี ห้า รุ่นนี้ตั้งแต่รุ่นนี้จนถึงสามรุ่นเหมือนกันหมดเลยนะครับไฟเลี้ยวยังเป็นนะครับยังไม่ใช่เป็นตัว แอล อี ดี ยังเป็นไฮโดรเจนอยู่นะครับแต่ถือว่าอยู่ใน ส่วนของความคุ้มค่านะครับของราคาตัวรถของรุ่น C นั่นเองตัวฟังก์ชันนะครับตัวนี้ไม่มีกล้องนะครับแต่ว่าจะมีตัวเซ็นเซอร์หลังให้สามจุดนะครับอันนี้เวลาเราถอยหลังก็มีตัวเซ็นเซอร์คอยเตือนว่าใกล้ตัววัตถุแล้วอันนี้ก็คุ้มในเรื่องของ ความปลอดภัยของเราอีก step หนึ่งนะครับส่วนฝาท้ายครับเพื่อนๆอันนี้ผมชอบมากเลยฝาท้ายรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นรุ่น C รุ่น D หรือรุ่น X นะครับหรือตัวท็อปเราสามารถกดที่ตัวรีโมทนะครับ มันจะเด้งเลยครับ ประมาณนี้เลยนะครับเพื่อนๆอ่านะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับไปดูในส่วนของ interior ก็คือภายในของตัวรถว่าเขาจะมีนะครับ ภายในรูปร่างหน้าตาแบบไหนเขาบอกว่าสวยมากๆเดี๋ยวไปดูครับ ครับเพื่อนๆในส่วนของภายใน interior นะครับตัวเจ้า เอ็ม จี ห้า นะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น C นี้หรือว่าจะเป็น D หรือว่าตัว X ตัวท็อปก็ตามนะครับคอนโซลหน้าผมบอกแล้วออกแบบมาแบบ สวยมากนะครับก็อย่างที่บอกแล้วก็คือออกแนวแบบของ Piano Black นะครับในรูปทรงของความล้ำสมัยและความสปอร์ตการใช้งานที่ แบบใช้งานง่ายนะครับไม่ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับส่วนของเจ้าพวงมาลัยนะครับก็ยังเป็นตัว D-shape อยู่นะครับเพื่อนๆก็ให้พูดง่ายคือพวงมาลัยสปอร์ตนะครับทรงสปอร์ตสามก้านนะครับแล้วก็มาด้วยของฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นตัวควบคุม เสียงไม่ว่าจะเป็นตัวตั้งค่าต่างๆก็อยู่ตรงพวงมาลัยทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆส่วนอย่างอื่นนะครับอย่างเช่น ส่วนของ ระบบแอร์นะครับก็เป็นแอร์ดิจิตอลครับทั้งหมดเลยเป็นระบบ ไฟฟ้าทั้งหมดอ่าเดี๋ยวผมสตาร์ทก่อนนะครับเพื่อนๆนะ นะครับในส่วนของเจ้าตัวทรงของ หน้าปัดนะครับจะเป็นอนาล็อกนะครับส่วนจอกลางเนี่ยจะเป็น ดิจิตอลนิดหน่อยนะครับก็คืออยู่ในทรงของความสปอร์ตดูเรียบหรูดูง่ายนะครับส่วนหน้าจอสิบนิ้วนี้ก็เป็น คอนเซปต์เป็น ตัวจอธรรมดาก็แสดงฟังก์ชันต่างๆ อย่างเช่นมีแอร์มีวิทยุนะครับ อันนี้ก็สามารถดูที่หน้าจอนี้ได้นะครับ แต่ไม่ใช่เป็นตัว ทัชสกรีนนะครับ เหมือนรุ่นตัว D หรือตัว X นั่นเองนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับเพื่อนๆครับ ในส่วนของการใช้งานที่ ไม่ได้เลิศหรูมาก แต่ว่าราคาผมบอกเลยกับตัวรถนี่มันคุ้มค่านะครับ ส่วนตัวที่ผมบอกเลยว่านำเสนอมากก็คือในเรื่องของระบบเบรกออโต้โฮนะครับ แล้วก็เป็นเบรกไฟฟ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้านะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ถือว่าเขาให้มาเยอะมากๆนะครับ ในส่วนของรุ่นตัวเริ่มต้นก็ให้มาแล้วนะครับ และเบาะนะครับเพื่อนๆ เบาะเนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับ เป็นใยสังเคราะห์ ระบายอากาศระบายความร้อนได้ดี นั่งนุ่มสบาย เวลานั่งไกลๆไม่ตึงไม่แข็งนะครับ ผมบอกเลยว่าเข้ารูปสรีระ กับการนั่งเราได้ดีมากๆนะครับ ดูโดยเฉพาะด้านหลัง นั่งสบาย องศาที่เรานั่งไปสามารถที่จะนั่งนอนไปได้เลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของระบบความปลอดภัยนะครับ ถ้าเป็นตัวรุ่น C จะเป็นแอร์แบ็กคู่หน้าก็คือจะเป็นที่พวงมาลัยกับข้างคนขับนะครับผม ตัว C ก็ให้มา สอง ลูกแล้วนะครับ และแน่นอนครับมาจากตัวและระบบอีกหนึ่งที่เขาให้มาเลยก็คือ traction control ก็คือระบบการลื่นไถลหรือว่าการหลุมหมุนล้อฟรีเนี่ยมันให้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วนะครับ และยังมีตัวอีกตัวหนึ่งเวลาตัวช่วยเบรกเวลาเราเข้าโค้ง อันนี้สำคัญมากๆในเทคโนโลยีที่ราคาเท่านี้แต่เขาให้ระบบความปลอดภัยมาขนาดนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอ บี ดี พวกนี้มีครบครันนะครับ รถคันนี้เป็นดิสเบรก สี่ล้อหน้าหลังนะครับ การเบรกนั้นผมบอกเลยว่าคือเบรกกระชับทันใจนะครับ แล้วก็เบรกปลอดภัย และที่สำคัญคือในเรื่องของสมรรถนะที่เรา อยู่ในรถคันนี้ไม่ว่าจะระบบความปลอดภัยนะครับ ไม่ว่า ตัว handling นะครับ ก็คือการควบคุมตัวรถเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวนี้คุ้มมากๆ ในเรื่องของตัว ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นอิสระแม่สันสัตว์นะครับ พร้อมกับเหล็กกันโคลงส่วนด้านหลังก็จะเป็น torsion beam พร้อมเหล็กกันโคลงเช่นกันนะครับ ในส่วนของคันนี้เพิ่มเติมนิดนึง เติมน้ำมันได้ตั้งแต่ อี สิบ ขึ้นมาเลย ส่วนมากก็ อี แปดสิบห้า แล้วครับ ได้เลยนะครับ น้ำมันจุได้ สี่สิบห้า ถังเอ้ยสี่สิบห้า ลิตรนะครับเพื่อนๆนะ ก็ ถือว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่น่าใช้มากๆในราคา ห้าแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท ก็อย่างที่ตอนนี้ผมเรียนเพื่อนๆไปก็คือมันผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน กลางๆ แค่นั้นเองก็สามารถที่จะจับจองเป็นเจ้าของได้ ส่วนในเรื่องของรายละเอียด ไฟแนนซ์หรือต่างๆ เพื่อนๆก็สามารถที่จะนะครับคอมเมนต์ในใต้คลิปวิดีโอนี้สอบถามผมมาได้หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนายินดีเสมอ ส่วนคลิปนี้ก็ถือว่า ไม่เป็นความรู้ไม่มากก็น้อยในการ เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการจะเลือกซื้อรถสักคันหนึ่งนะครับ ในครอบครัวเราเราจะเอารถคันไหนรุ่นไหนยี่ห้ออะไรก็ว่ากันไปส่วนหนึ่งผมก็ เป็น คนหนึ่งที่จะมาให้รายละเอียดเกี่ยวกับความคุ้มค่าของตัวรถแต่ละรุ่นของ MG นะครับผมเพื่อนๆคนไหนก็ ดูไว้ครับถ้าสนใจโปรโมชั่นก็ทักมานะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับกับการติดตามนะครับในคลิปคลิปนี้ก็ตั้งใจมากๆเลยนะครับอาจจะรีบไปหน่อยแต่ก็พอเข้าใจได้นะครับก็ฝากติดตามกด subscribe ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้ำมนต์คนบ้านนาคนนี้ได้ทำงาน ได้หาวิดีโอดีๆแบบนี้นะครับรถดีๆแบบนี้มารีวิวให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับได้มา เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการซื้อรถในครั้งนี้เนาะก็ผมจะฝากนะครับลิงก์ไว้ข้างล่างวิดีโอชุดนี้แล้วก็ที่สำคัญคือเดี๋ยวผมใส่เป็น คิว อาร์ Code นะครับให้ว่าถ้าสนใจโปรโมชั่นแบบไหนหรือสนใจรุ่นไหนก็ทักมาในเรื่องของ MG เนาะสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปแล้วสวัสดีครับ